10 กุมภาพันธ์ 2567 กาเฮียเหมาเก๋าเกม ซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮวกไช้ต้องทำเสียงแบบนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครฟังช่อง YouTube เฮียเหมาก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะครับ เอาละฮะวันนี้เริ่มต้นกันกับพรีเมียร์ลีก 6 คู่ครับ วันนี้จัดมาให้เน้นๆเลยสำหรับคอบอลอังกฤษนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากไว้ด้วยนะครับกับ Line แอดบ้านเราที่ @mm2024 นะครับ @mm2024 วันนี้พิเศษนะครับแจกอั่งเปาเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบไปรับอั่งเปากันนะครับน้องๆแอดมินสาวสวยเนี่ยรอพวกลื้ออยู่นะ คู่แรกวันนี้ครับไปกันที่คู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันนะครับแมนซีเนี่ยตอนนี้สภาพกลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยอีกครั้งนะครับซึ่งในขณะที่พวกเขาตอนนี้เนี่ยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเพียงแค่ 2 แต้มครับส่วนทางด้านเอเวอร์ตันครับเกมนี้เนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปถึง 6 คนนะครับน่าจะเหนื่อยหน่อยในการเจอกับเรือใบสีฟ้าครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้แมนซิตี้ที่ 1.75 ครับชื่อว่าเกมนี้แมนซิตี้ต้องการ 3 แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อไล่กดดันลิเวอร์พูลประกอบกับฟอร์มที่ร้อนแรงของพวกเขาครับชนะมา 9 เกมติด น่าจะมีโอกาสปิดกล่องได้ในถิ่นอิติฮัดสเตเดียมแบบไม่น่ามีปัญหาแล้วครับคู่นี้ฟันธงไปได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับไปต่อกันที่คู่ของลิเวอร์พูลเจอกับเบอร์ลี่ครับลิเวอร์พูลเนี่ยเกมลีกยังไม่เคยแพ้ให้กับใครในบ้านนะครับแถมเสียประตูน้อยครับ9ลูกเท่านั้นเองนำไปจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้แหละครับซึ่งเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าทุกทางนะครับสวนทางกับเบอร์ลี่ฮะที่ฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นซะเหลือเกินนะครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเนี่ยเปิดมาให้ลิเวอร์พูลที่ 2 ลูกครับเชื่อว่าจากฟอร์มเกมในบ้านของลิเวอร์พูล2นัดที่ผ่านมาเนี่ยโหดจัดนะครับกดทั้งเชลซีและก็นิวคาสเซิลไปเกมละ 4 ลูกครับงานนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านโจทย์เก็บ 3 แต้มไปได้แบบไร้ปัญหานะครับแถมเล่นในรังแอนฟิลด์เนี่ยเชื่อว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับคู่นี้ฟันธงไปได้อีกหนึ่งคู่ที่หงแดงลิเวอร์พูลครับไปว่ากันต่อที่คู่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับไบรตันครับเกมนี้เนี่ยสเปอร์น่าจะได้ซอนฮงมินนะครับกลับมาลงสนามหลังจากที่เกาหลีใต้เนี่ยพลาดท่าตกรอบไปในรายการเอเชียนคัพนะฮะซึ่งจากสถิติ head to head คู่นี้เนี่ยเจอกันมา 10 นัดล่าสุดไม่เคยเสมอกันนะครับสเปอร์ชนะ 6 แพ้ 4 ในขณะที่ไบรตันครับหลังจากโดนลูตันอัดเละมา 4-0 เนี่ยพวกเขาก็เรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมานะครับด้วยการเอาชนะพาเลสมา 4 ประตูต่อ 1 ครับแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้สเปอร์ที่ 0.5 ครึ่งลูกแบบนี้เนี่ยดูจากเกมในบ้านที่ผ่านมาของสเปอร์แล้วเนี่ยยังพอวางใจได้อยู่นะครับประกอบกับความมั่นใจของตัวหน้าตัวเปรี้ยวนะครับอย่างริชาริซอนเนี่ยตอนนี้น่าจะมีโอกาสทำประตูได้ในเกมนี้ครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยสเปอร์น่าจะมีโอกาสเฉือนเอาชนะไปได้สำหรับเกมนี้ครับคู่นี้อยู่ลุ้นกับท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เลยครับต่อเนื่องกับคู่ของวูฟแฮมตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับวูฟตอนนี้เนี่ยสภาพทีมสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับแถมยังได้ความมั่นใจกับเกมที่ถล่มเชลซีคาบ้านมา 4 ประตูต่อ 1 ครับประกอบกับผล head to head ที่ดูเหนือกว่าโมเมนตัมเกมเนี่ยเชื่อว่าเกมนี้น่าจะไปอยู่ทางวูฟมากกว่านะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยเกมนี้สภาพทีมของพวกเขาไม่สมบูรณ์นะครับแถม 2 เกมล่าสุดก็แพ้รวดแบบไปกลับฮะโจทย์ก่อนไหลแฮนดิแคปเอเชียเนี่ยเปิดมาให้วูฟที่ 0.25 ต่อปอปลานะครับเชื่อว่าความมั่นใจกับสภาพทีมที่สมบูรณ์กว่าของวูฟครับประกอบกับเกมนี้เนี่ยพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านงานนี้เชื่อว่าวูฟนะครับปิดจ็อบได้แน่นอนเก็บ 3 แต้มชัวร์ครับคู่นี้ฟันธงไปได้เลยครับที่วูฟแฮมตันคู่ที่ 5 ประจำวันนี้นะครับลูตันทาวน์เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับลูตันน่าจะใช้ผู้เล่น 11 ตัวจริงนะครับเหมือนในนัดที่ยันเสมอกับนิวคาสเซิลมา 4-4 ครับซึ่ง 2 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ฟอร์มโหดนะครับการันตีทำประตูเนี่ยเกมละ 4 ลูกเลยทีเดียวครับแถมเก็บคลีนชีทได้ในนัดที่เจอกับไบรตันนะครับความมั่นใจมาเต็มแน่นอนฮะในขณะที่เชฟฟิลด์เนี่ยอาการยังหนักนะครับแพ้รวดมา 2 เกมติดเสียไปแล้ว 8 ประตูนะครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้ลูตันที่ปอปลา 0.25 ครับเชื่อว่าจากฟอร์มที่ผ่านมาของลูตันนะครับบวกกับความมั่นใจในผลงานของพวกเขาเนี่ยเกมนี้ลูตันมีลุ้นครับที่จะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ฮะเพราะฉะนั้นฟันธงไปที่ลูตันทาวน์ครับปิดท้ายวันนี้นะครับวันตรุษจีนด้วยคู่ของ Nottingham Forest เจอกับ Newcastle ครับคู่นี้ดูจากสถิติ Head to Head 10 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันเนี่ยฟอร์มไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นะครับแพ้ชนะมาเท่าๆกันแต่ Newcastle เนี่ยฟอร์ม 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยดูดีกว่านะครับสวนทางกับ Forest ที่ยังไม่ชนะใครมาจาก 5 เกมล่าสุดเลยครับในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเกมนี้พวกเขาต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาอันดับนะครับกลางตารางต่อไปโจทย์ก่อนไหลเกมนี้เปิดมาให้นิวคาสเซิลที่ 0.75 นะครับเป็นแฮนดิแคปเอเชียเกมนี้ชื่อว่า Forest เนี่ยคงเล่นเกมแบบรัดกุมแล้วฮะนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะหาจังหวะเจาะลำบากนะครับพวกเขาคงจะเอาชนะได้แต่เชื่อว่าสกอร์เนี่ยไม่น่าจะขาดครับเพราะ Forest เนี่ยถ้าเกิดย้อนไปดูสถิติเกมในบ้านพวกเขาทำประตูเกมในบ้านได้ทุกเกมจาก 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับคู่นี้ขออยู่ลุ้นกับ Nottingham Forest ครับกับโจทย์ที่ตั้งมาสำหรับวันนี้วันตรุษจีนนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับ6คู่ผ่านไปหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการทำกำไรกันนะฮะส่วนใครที่อยากได้อั่งเปานะครับรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับฝากแอดไปที่ LINE แอดของเรานะฮะ @mm2024 MM2024 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับพรุ่งนี้แน่นอนฮะว่าทั้งช่อง TikTok YouTube และก็แฟนเพจของเฮียเหมาเก๋าเกมนะครับสะดวกช่องทางไหนไปติดตามกันนะครับวันนี้ไปก่อนละฮะซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้สวัสดีครับ